สวัสดีครับ แฟนเพจ Kick Off Spinoza นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน จันทร์ที่ 6 มิถุนายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงเต็มไปด้วยความน่าสนใจเหมือนเช่นเดิมนะครับโดยเฉพาะโปรแกรมฟุตบอลทีมชาตินะครับมีลงสนามกันหลายคู่นะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ1คู่ผมจะโฟกัสไปที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกโซน 4 นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ G Power สถาบันทางการเงินนะครับที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไปที่ G Power เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่ของ ยูฟ่า เนชั่นลีกนะครับไปกันที่โซน 4 นะครับเป็นการเจอกันระหว่างสโลวาเกียเปิดบ้านพบกับคาซัคสถานเกรดบอลชื่อชั้นของทางขุนพลสโลวักเหนือกว่าพอสมควรนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ไม่ง่ายนะครับผมมองครับว่าแม้ชื่อชั้นของทางสโลวาเกียจะเหนือกว่าเยอะนะครับแต่ปัญหาหลักของพวกเขาทีมชุดนี้คือเกมรุกเนี่ยค่อนข้างฝืดนะครับขาดความดุดันนักเตะอย่างทางลูคัสฮารัตลินอีวานชาราตอองเดดูดาพาสติกโฮรอฟสกี้และวลาดิเมียร์ไว้ต่างเล่นกันไม่เข้าขานะครับเกมรุกการเข้าทำค่อนข้างช้านะครับหวังผลลำบากเจอกับทางคาซัคสถานนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังเนี่ยยกระดับขึ้นมาเยอะมากครับ4เกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดนะครับและแท็กติกยามเล่นเป็นบอลรองเนี่ยปรับใช้ 3-6-1 ต้องบอกนะครับว่ามีความเหนียวแน่นเป็นอย่างยิ่งนักเตะมีความฟิตครับสามารถยืนระยะได้แล้วก็จังหวะโต้กลับเนี่ยพอหวังผลได้กำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่สโลวาเกียนะครับเป็นต่อที่ 1.5 นะครับผมมองว่าเกมรุกชุดนี้ของทางเจ้าบ้านค่อนข้างหวังผลยากเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะยิงขาดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายกัดฟันครับเชียร์บอลรองเชื่อว่าส่งบอลแบบนี้คาซัคสถานครับสู้ได้แล้วก็อย่างน้อยจะไม่แพ้ขาดกับออกมาเชียร์บอลรองเชียร์ทางคาซัคสถานนะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ